ถอนเหรียญคริปโตออกจากบัญชี bitkub ได้ง่ายๆ ภายใน เจ็ด ขั้นตอน หนึ่ง ไปที่แอปพลิเคชัน bitkub สอง ไปที่หน้า Wallet สาม เลือกเหรียญที่ต้องการถอน สี่ ใส่ที่อยู่บัญชีหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บัญชีปลายทาง อย่าลืมตรวจสอบบัญชีที่อยู่ปลายทางให้ถูกต้อง ห้า ใส่จำนวนเหรียญที่ต้องการถอน อย่าลืมตรวจสอบค่าธรรมเนียมการถอนด้วยนะคะ หก ใส่รหัส ทู เอฟ เอ เจ็ด กดยืนยัน ระบบจะส่งยืนยันการถอนไปที่อีเมลที่สมัคร bitkub แปด กดยืนยันการถอนผ่านอีเมล หลังจากนั้นก็รอตรวจสอบยอดเงินปลายทางได้เลย นึกถึง Bitcoin คิดถึง bitkub ติดตามวิธีการใช้งาน bitkub ได้ที่ bitkub ดอท คอม และ bitkub Academy การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน